แล้วฆ่าเสยฆ่าลูกเอ้ยฆ่าเสย มันมีการเดียวว่าทะเลาะเบาะแว้งกันมั่งอยู่ในครอบครัวเดียวลิ้นกับควันกันอย่างคบกันกับพี่น้องไม่ใช่คบแต่ในครอบครัวเรา
จากกรณีเรื่องราวประเด็นดราม่านะคะระหว่างสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับแม่เกตุคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหนี้สินนั้นนะคะล่าสุดนี้เลยทางด้านของแม่เฒ่าของเจนนี่เองก็ได้ออกมาฉาชาวเน็ตซึ่งแม่เฒ่าของเจนนี่รัชนกเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดนี่แหละคุณผู้ชมและบางช่วงบางตอนนะคะในการไลฟ์สดเองก็ได้มีการพูดนะคะประมาณว่าไม่ต้องมายุ่งแม่เกตุกับเจนนี่เนี่ยดีกันอยู่แล้วพร้อมกับบอกอีกด้วยนะคะในไลฟ์สดว่าไม่ต้องเจ็บหัวกับลูกฉันนะคะให้เจ็บหัวกับลูกตัวเองแทนคนที่แชร์มาด่าแม่เกตุมาว่าแต่ลูกตนทั้งพะเน่านะคะสมเพศอยู่จังหวัดมหาแสงกับแม่เกตุทั้งเพตัวเองนี้เก่งจังแล้วมาหากระแสนะคะทำสะอึกสะอื้นใครที่ทำอ่านด้วยฟังด้วยตนมาพูดให้ฟังแล้วจะมาด่าตนก็ไม่เกี่ยวเพราะแก่แล้วนะคะแต่ละคนเนี่ยเอากระแสลูกตนไปหากินและนี่ก็นะคะคือสิ่งที่ทางด้านของแม่เฒ่าของเจนนี่รัชนกออกมาไลฟ์สดแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งก็พูดเป็นภาษาใต้นี่แหละแปลเป็นภาษากลางนะคะก็ตามที่ดิฉันได้เล่าไปเมื่อสักครู่ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของแม่เฒ่าสาวเจนนี่กันค่ะ
พูดเอาเองต่างเพ พูดเอากระแสต่างเพ พูดเอากระแสพี่น้องเออไม่ความจริง กะเคยอะกะ ไม่ใช่โทษเพื่อนนี่ไปจ้างให้เขาเก็บเขาฆ่าแล้วมีตังค์ให้ไปจ้างล่ะคะ มีตังค์ให้ไปจ้างให้ไปฆ่าล่ะ แล้วฆ่าเสยฆ่าลูกเอ้ยฆ่าเสย มันมีการเดียวว่าทะเลาะเบาะแว้งกันมั่งอยู่ในครอบครัวเดียวลิ้นกับควันกันอย่างคบกันกับพี่น้องไม่ใช่คบแต่ในครอบครัวเรา ครอบครัวทุกคนมันมีกันปันนี้ทุกครอบครัวเลยค่ะแต่มันไม่แสดงออก นั่นนะค่ะ แต่นี่มันน่ากระแสกันค่ะรู้แต่กันตะขามันน่ากระแสมันน่ากระแสนะคะ มันใช่
ซึ่งก็เรียกได้ว่านะคะหลังจากไลฟ์สดดังกล่าวนี้ของแม่เฒ่าเจนนี่ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วชาวเน็ตเองเนี่ยต่างก็มีการเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายคุณผู้ชมในโลกโซเชียลทั้งมีการบอกนะคะว่าฉันว่าแหละแม่เกตุเหมือนใครนะคะที่มาของคำว่าดูนางให้ดูแม่ แหล่งพันนี้แสดงถึงและสะท้อนถึงสิ่งที่ยิวพูดนะคะบ้างก็มีการบอกต่ออีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นควรตัดจบวงจรนี้จริงๆดีแล้วที่เจนนี่ไม่เหมือนแม่กับยายนะคะสงสารเจนนี่เลยยิ่งฟังแม่ลูกคู่นี้ยิ่งเข้าใจยิวว่าทำไมพาลูกไปซื้อบ้านอยู่ใหม่นะคะเพื่อที่จะได้ให้ลูกเนี่ยเจอสังคมและคนรอบข้างที่ดีๆนะคะอยู่นิ่งๆตาสงสารเจนนี่กันมั่งแล้วนะคะกูหายสงสัยละแม่เจนนี่ได้ใครมาเจนนี่หลุดพ้นแล้วแหละตอนนี้จากคนแบบนี้นะคะโอเคเข้าใจยิวเข้าใจเจนนี่ทุกอย่างละดูแม่ดูยายนี่เองและก็นะคะยังคงมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์คุณผู้ชมจากชาวเน็ตนะคะจากบรรดาแฟนคลับเนี่ยเมื่อได้ยินสิ่งที่แม่ยายของสาวเจนนี่นะคะออกมาไลฟ์สดแบบนี้ที่บอกนะคะประมาณว่าไม่ต้องมายุ่งกับแม่เกดกับเจนนี่ดีกันอยู่แล้วนี่นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยแหละก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้เรื่องราวระหว่างครอบครัวนะคะของสาวเจนนี่รัชนกจะเป็นอย่างไรต่อไปหรือจะจบลงเพียงเท่านี้อันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ